ฟื้นฟูฝ้ากระ หลุมสิว ผิวแพ้ง่าย ด้วยเทคนิคใหม่ ให้คุณใช้ชีวิตง่ายกว่าเดิม เทคนิค SMAP เทคนิคการรักษาฝ้า หลุมสิว ผิวแพ้ง่าย ขั้นสูงที่คิดค้นโดยทีมแพทย์จุฬา Stimulate Growth Factor Modification Technique for Acne Scar Pore Reduction and Skin Depigmentation เป็นการใช้สเต็มเซลล์บริสุทธิ์ เข้าไปซ่อมแซมและฟื้นฟูปัญหาผิวถึงระดับเซลล์ ใช้เซลล์ซ่อมแซมเซลล์แบบ Ultra Premium Quality เพิ่มความแข็งแรงให้เซลล์ผิวหนัง จากภายในสู่ภายนอก แก้ปัญหาฝ้าให้จางลง หลุมสิวให้ตื้นขึ้น และผิวแพ้ง่ายให้ดีขึ้นในระยะยาว โดยไม่กลับมาเป็นซ้ำ ไม่เสี่ยงผิวบางจากเลเซอร์ ไม่เสี่ยงความร้อน burn กับผิวหน้า ไม่เสี่ยงเกิดสะเก็ดแผลเป็นหลังทำ ให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าเดิม ยืนยันมากกว่า 10,000 เคส ประทับใจมากกว่า 10,000 เคส New Skin New Life ผิวใหม่ชีวิตเปลี่ยน จุฬาด็อกเตอร์ Anti Aging Center